เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วตากผ้าไม่แห้งมีกลิ่นเหม็นอับทำยังไงดี วันนี้มีตัวช่วย หัวเชื้อดับกลิ่นอับ Clean and Frosty ตัวช่วยเสื้อผ้าหน้าฝน ผลิตภัณฑ์เข้มข้นชนิดน้ำที่ออกแบบมาเพื่อใช้ผสมกับน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือน้ำสุดท้ายในการซักผ้า เพื่อช่วยขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่ฝังแน่นในเนื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอับชื้น กลิ่นเหม็นเปรี้ยวจากความชื้นสะสม กลิ่นเหม็นจากเชื้อราหรือแม้กระทั่งกลิ่นที่ติดมาจากการตากผ้าในที่อับแสงแดดไม่เพียงพอ โดยที่ไม่สามารถทำลายเนื้อผ้าและไม่ทำให้สีตกเหมาะสำหรับผ้าทุกประเภททั้งผ้าสีและผ้าขาว เพียงแค่หนึ่งฝาก็สามารถใช้ได้ ข้อดีของการใช้หัวเชื้อดับกลิ่นอับหนึ่งขวดขนาด หนึ่งกิโลกรัมประหยัดมากใช้แค่เล็กน้อยต่อการซักหนึ่งครั้ง ใช้กับน้ำสุดท้ายของการซักหรือผสมร่วมกับน้ำยาปรับผ้านุ่มได้เลย เหมาะสำหรับเสื้อผ้าที่ใส่แล้วอับชื้น เช่นเสื้อกีฬา ถุงเท้า ผ้าขนหนู ผ้าที่ต้องซักบ่อยๆ หรือซักในพื้นที่ไม่มีแดด เช่น หอพักหรือห้องเช่า คอนโด ผ้าปู ผ้านวม หมอน ใช้ได้นานมากๆครับ ไม่ต้องใช้สเปรย์ดับกลิ่นภายหลัง เพราะว่าต้นเหตุเนี่ยถูกกำจัดตั้งแต่ขั้นตอนการซักแล้วครับ และตัวนี้ไม่มีสารฟอกขาว ไม่มีแอมโมเนียม และไม่ทิ้งสารตกค้างอันตราย บอกเลยว่าตัวนี้ขายดีสุดๆ เหมาะมากสำหรับหน้าฝนนี้ รับรองใช้ตัวนี้เนี่ยจะตากในที่ร่มหรือที่แสงแดดน้อย ผ้าก็ไม่เหม็นอับแน่นอน ราคาถูกมาก พิกัดจิ้มในตะกร้าได้เลยนะครับ